ปวดที่เข่าแป๊บแป๊บแป๊บเสียวไว้หมด เข็มแรกก็ดีขึ้นเลยนะ พอเราลุกปุ๊บรู้เลยว่ามันไม่เสียวแล้ว
ค่ะ
ผมชื่อนทีแท่งทองอายุ 55 ปี ก็ลุกนั่งแล้วมันจะปวดที่เข่าแบบแป๊บแป๊บแป๊บเลย จะเป็นอย่างนี้ทุกวัน เวลาเราทำงานจะนั่งจะอะไรมันก็เสียวไว้หมด
ค่ะ
แป๊บแป๊บบิดตัวก็ยังเสียว ไม่คล่องตัวเหมือนสมัยก่อน เข็มแรกก็ดีขึ้นเลยนะ เข็มแรกก็รู้เลยว่ากลับไปปุ๊บเราไปนั่ง พอเราลุกปุ๊บรู้เลยว่ามันไม่เสียวแล้ว ใช่ครับ มันก็ดีขึ้นตามลำดับ ตอนนี้ก็เข็มที่ 5 แล้ว อาการมันก็เหมือนกับคนปกติทั่วไป ก็เดินเหินอะไรปกติ ไอ้ที่เคยนั่งแล้วแป๊บแป๊บแป๊บมันก็ไม่มีแล้ว มันก็ดีขึ้นตามลำดับ
แล้วมารักษาที่นี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะบริการก็ดีใช่
ค่ะ
พวกที่อายุเยอะๆ50ขึ้นไปอ่ะผมว่าควรน่าจะมาปรึกษา เพราะว่าอย่าปล่อยไว้เรื้อรังเยอะแยะเดี๋ยวอายุเยอะๆมันลำบาก คนที่จะมาปรึกษาก็ก่อนได้ใช่
ค่ะ ค่ะ โอเคขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
เข่าของคุณให้เราดูแล ปรึกษาเราทันที HCS คลินิกรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม